เราไทยอยู่
เอาบอก
กลับแล้ว
แมนแมน กำเพิ่นเป็นแต่อันแซ่บ ไอ้เอาไหนมึงเล่นเนี่ยอยู่บ่ล่ะ
ใช่ใช่
ห่วง
เล่นเนี่ย
เล่นยังไงเอามากิ้งเล่นก่อน
ใช่จริง
เอามากิ้งเล่น
เล่นแน่นะไม่ได้เล่น
เออ เออเออเออ
ก็ผมมาตั้งแต่เข่ามัน
หืม
ผมได้เข่าฉากเลย
เอากัน แต่ได้เป็นตัวสำรองกันนะ
ไอ้ก่อนผมตัวสำรอง
ไอ้ได้เตะอยู่ปะ
นะครับ
อ่ะบ่แม่นแม่นฉากกูยังไม่รู้เรื่องว่าเขาจะ
ไอ้เริ่มแรกเลย
แล้วก็สู้เขาก็ได้ก็เลยว่าจะเอาขอทีมนี้ลงกันเนาะ ขอบคุณครับ
เห็นแล้ว
เอา มาเอาไหมครับ
ที่ห้องได้เหรอ
เออ ให้ผัวทอมได้ เอาเถอะ
ใช่ครับ
เอาละซ้ำนี่ละได้เงินหลายละเอาปิดไล่นะ
ครับ
พอ เจ็ด ครับผม 7-8 พันคน ให้รางวัลกู5 บาท10 บาท ซุ้มใจดำเอ้ยซุ้มมันมีวิสัยทัศน์นี่ เบิ้งนี่ ผู้กำกับนั่นเบิ้งสู่เบิ้งนั่นนี่นะ ถ้าสู่ไปเห็นน้ำบ้านน้ำซองสู่ขึ้นว่าผู้กำกับอยู่บ่
ระดับอาเซียนเลยนะ
เนอระดับอาเซียนเลยนะเคยเบิ้งอยู่บ่สบายดีหลวงพ่อ ครับผมได้เบิร์ดครับลูกพี่นี่เป็นได ทีมกูบอสนะให้มันหู้ไป บีบหัวกินมื้อนี่101
เดี๋ยวเขายิงเลย
โอเคครับ
ครับไอ้มาท้ายน้ำกันครับผม
จริงเลย
เออ You from Nigeria?
Yeah, Nigeria.
นี่ นะครับเอ้ยผมฝากถือให้หน่อยครับถือตัวนี้ด้วยเจ้าเบิ้งมาจากนี่นักเตะคอย
Move your mark.
นี่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออาซิส
ครับผม
ไม่คนนี้ชื่อสมชายนี่
ผมชายอ๋อมีซื้อไทยพร้อม นะครับเอา ซึ่งผม3คนเป็นนักฟุตบอลทีมไทยแลนด์ยูไนเต็ดซึ่งสิสู้กันกับทีม101ซึ่งผมสิบีบหัวกินคือปีโป้ครับขอบคุณครับ นี่ สุดยอด <laughs> เจอกูพวกสู สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
ถ้าเขาแต่รูปกับโทรศัพท์เขาที่รอก่อน
ครับ เขามาเบิ้ล7-8 พันคนให้เงินกูเทอละบาทซุ่มขี่ทีมักมวนเลย สูคือบ่โอนมาเทอละพันเทอละหมื่นรถขอบคุณครับ เออเราก็เลือกว่าไทยได้ป่ะนั้นเบิ้งอ้าย ให้ผมเท่าละบาท2 บาทเจ้าด่าเขาเนี่ย
โอ้ จะเป็นตัวแหน่ละบาท2 บาท
ศิลปินระดับนี้สิมาให้เงินพ่อสำนี่แม่มันก็ต้องเท่าละร้อยแต่สั่นตัว
เป็น เออ เออเป็นซุปเปอร์สตาร์ก็ต้องให้ทีละร้อย 200เป็น
ละสิบแต่สั่น
เออ
นะครับ
ค่าตัวหลักโอ้โหค่าตัวเขาหลักล้าน
สวัสดีครับบักละ
ทีละบาท2 บาท อืม
มึงคน 7,000 คน
7,000เออ
7,000 คนอ่ะให้ผู้ละบาทกูก็ได้7,000 บาท
เออ
ให้ผู้ละร้อย 72,000
เออ
แทนที่กูจะได้เออเริ่มได้แล้วเว้ยเออเริ่มเปย์แล้วเว้ย มาเลยกูมาหาเงินนี่แหละกูนี่ ผมใส่ถุงเท้าของสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับ S9 เป็นถุงเท้าที่ใส่แล้วดีมาก ไม่มีถุงเท้าอะไรที่จะมาใส่ได้ดีเท่ากับ S9 อีกแล้วนะครับแล้วก็รองเท้าผมก็ใส่รองเท้าแพน ผมไม่เคยคิดที่ใส่รองเท้ายี่ห้ออื่นเลยเอามิซูโน่ <laughs> ฮะเอ้ย นี่ครับนี่แหละพี่หนุ่ย นี่คือพี่หนุ่ยลายไทยผู้สร้าง ห้าง <laughs> สร้างห้าง <laughs> บังละเอาคุยบอกคุยบอกลูก ฝากบ้างเลยสัก <laughs> เออเอาเลย โอ้ยใจดี ฝากว่างฝากว่าง เกือบจากบาทกันใจดีเว้ย อ่ะเปกูเปกูเปกูแล้วกูสิพาไปเบิ้งผัวทอมอีกไหม ธนดลสู้ๆ
มันเอาถุงเท้ามาโปรโมท แต่ว่าโลโก้มึงอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับบักละ
ครับ โก้มึงพร้อมเลยมั้งนี่
S9 ผมใส่ถุงเท้า S9 ของ สุภวุฒิเถื่อนกลาง และผมพร้อมที่จะใส่หน้า แฟนเพลงเตะเข้าโกตัวเองโอน500ขอคำคมหน่อยครับความรักก็เหมือน หนุ่ยลายไทยถ้าเกิดว่าเขารักเราเขาก็จะทำเพลงออกมาแล้วก็ทำเพลงออกมาแล้วก็ปล่อยในช่อง YouTube เพื่อที่มีคนมาฟังแล้วเขาก็จะมาหลงรักเรา <laughs> เฮ้ยบางอย่างนะ <laughs>
ได้อยู่
ความรักก็เหมือนมะละกออย่างคุณบ้าไปเลยสวัสดีครับไอ้เบิ้ลกูซื้อกล้อง นี่ เห็นบอกคนแบบคนประหยัด นี่เห็นบ่นี่โกมึกนี่ นี่โกมึกโกมึก หัวเราแห้งมากครับสวัสดีครับผมไอ้
ทีมงานจากโกหมึกนะครับผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงสำหรับฉากวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผม ฮ้อนแน่นอนครับผม น่าจะไม่มีอะไรที่น่าจะตื่นเต้นนอกจากคำว่า ฟุตบอล ฟุตบอล สคริปต์ ใช่ครับฟุตบอลสคริปต์ผมเล่นเก่งแค่ไหนก็ทำให้ผมเล่นกาก ผมสามารถลากเลื้อยหลบทีละ10-20 คนได้แต่ว่าวันนี้ผมก็ต้องทำทีเป็นแพ้แล้วคุณจะมีความสุขได้ยังไงมันต้องเฟกคนเก่งต้องทำแบบไม่เก่งอะครับ มันจะสนุกได้ยังไงดูผู้กำกับเขาคิดสิว่าผมระดับไหนผมเตะราชประชา ผมลงไป ยังไม่ได้ลงสักแมตช์ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ้อมเผื่อได้ลงครับผม
ครับวันนี้ก็เต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับผม
ก็คือได้ครับผม
สุดยอดครับทีมงานโกหมึกนะครับเขาก็มาเอาขนมมาไว้หน้าสนามใครอยากมาอยากแดกก็เข้ามากินฟรี ครับผมถึงก่อนก็ได้กินฟรีก่อนนะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่
อ่านไม่ค่อยไฟแสดงว่าได้เงินหลาย
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ตอนได้อยู่ 9,000 นี่ หาเงินซื้อเบียร์ เอาผัวยอมครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ผัวยอมไทยกรุงเทพ ผัวยอมไทยกรุงเทพ ไปใส่เสื้อหันนี่มานี่ผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ เอา นี่ น้องผัวทอมมันนี่อันนี้น้องผัวทอมตัวเนี้ย เดี๋ยวจากไล่ไงเดี๋ยวจากไล่ไฟสูง บางนี่ผัวยอมนี่ ไปใส่เสื้อหันนี่บางนี่
คือเป็นคนนั้นสั้นตะยามใดไอ้นี่
โอ้มันเป็นตลอดเลย มึงหู้ป่ะ
อ๋อผมเพิ่งรู้เด้อยู่ร่วมกันโดนๆน่ะบ่รู้จักดิ
Oh, no, beautiful.
นะ beautiful thank you แต่งหน้าอย่างไงงาม เอาไปมา
โอ้ เรียกว่าสวย
ครับผม เด็กน้อยไหมเด็กน้อยต้มน้ำท่อม ปาดนี่ซุ้มนี่ครับนี่บักวายแสงสินนี่ นะครับเอา นั่งนี่ก็ได้นี่
ครับพี่ๆทีมร้อยเอ็ดใครมาถึงแล้วทานข้าวก่อนนะทานข้าวก่อนทานข้าวก่อนก็เปลี่ยนชุดได้เลยนะครับ
ไอ้
ครับ
บอกผมเนี่ยครับบอกว่าผมได้ยิน
อ๋อ ไอ้สมชายได้เราเว้าไทยได้
พูดไทยได้
พูดไทยได้ นิดหน่อยเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วเป็นบอกครับเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วใช่ไหมครับ แน่
เอาความควรเถอะ
เอา ก็ใช่ตัวผู้สิบันใช่ครับผมเป็นนักฟุตบอลมากเลยครับใช่ครับบอกเพิ่งก็ตอบสินตัว ไอ้ยุงบ้านไอ้เดี๋ยว เวทนี่ เดี๋ยวมึงก็ได้กินตีนเขาจากมือ
ถามว่ากับบ่วินได้ห้อง
ผู้ใหญ่บ้านออกพบลูกบ้าน พบเบิดละกู ปวดเงียวใช่ปะ
เนี่ยริมนั่นเลยนะ
ฮะ
อันหน้าก็นำเลย
อะไรก็
ห้องน้ำมีฝั่งไปได้ห้องน้ำข้างนอก
บ่เดี๋ยวเงียวนี่ละ ผมใส่ถุงเท้าเอสไตล์ของสุภวุฒิเถื่อนกลาง ผมไม่โฆษณา เราอย่าไปโฆษณา การของไม่ดีไปพูดให้คนอื่นมาใช้ด้วยแต่ถุงเท้า S9 ใช้แล้วดี เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ใครที่น้ำมันเครื่องไม่ค่อยลงถังให้ใช้ถุงเท้า S9 ใครที่ เวลาไปทำงานแล้วปวดตามท้ายทอยให้ใส่ถุงเท้า S9 เป็นไงครับป๋า
เบอร์ใดท่าน
41เอ้ย42ก็พอดี
Yeah, you like? Yes.
แล้ว
Yeah, I like from TikTok of Thailand. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่เข้าแล้ว
โอเค cheers.
เอาตีมาบอก
โอ้โหเกือบเฮียขอโทษครับลูกพี่ ครับผมนี่เป็นโค้ชครับเล่นเป็นโค้ชนะครับ เล่นเป็นโทนี่อดัมนะครับ Yeah, go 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 hot hot go go. Yeah, I like go go. I don't like coffee. Yeah, I don't like coffee. ไอ้นุกธนดลพูดแล้วว่าภาษาอังกฤษหัวจับหางพูดปัญหางูสิงครับผม <laughs> กูเว้าได้ทุกภาษา กูเป็นคนมักเว้า อยู่ซื่อบัดเมียเมื่อใดเมียกูบ่อยู่กูก็เว้า
หมายถึงว่า
ต้องใส่ถุงเท้าเหมือนกัน
อ๋อ
ของทุกคนใช่
เหมือนกัน
เอ้ามีแล้วแต่พับไว้
ใช่
โอ้พวกหนูนึกว่าใส่ถุงเท้าตัวเองโดหรอก
นุกธนดลไปไหนคะมันแต่งหน้าอยู่
ก็หนูไม่ถามอ่ะ
ไม่ก็พี่ต้นเป็นคนให้ไง
นุกธนดลแต่งหน้าอยู่นะครับ เพราะว่ากลัวไม่หล่อสู้ผมไม่ได้นะครับผม โอ้ทายยางใส่เสื้อเบอร์ 7ขาโค้งๆอ่ะผมสิไล่จนกว่าผมสิเริ่มทายพุ่นล่ะเพราะว่าผมเขินมีหยังเฮ็ดโจอี้
ครับผม
มึงเอาอันนี้ไปนั่งคุยกับซุ้มกระโปรงหมานี่ดูนี่
ไปเฮ้ยเนี่ยกูสักแก๊สผ่านมาได้เนี่ย
แค่ผู้เดียวพร้อม นี่อ่ะเบิ้งนี่ผู้ใดนี่ขึ้นนี่เอานี่ผู้บ่าวคุยกับผู้บ่าว
ว่าแม่
สวัสดีครับ
เอาอีกบอกตีเอ้ามานี่
ผู้อายเขาขอถุงเท้าแก้ปวดหน่อยค่ะ เห็นแล้วคันหีเลยค่ะ เออเอาพิมพ์ไปโลดขอให้เฟซมึงถืกบล็อกขอให้ TikTok มึงถืกบล็อกจัก3 เดือนอีห่าจากพิมพ์หยังกับพิมพ์เนาะโอ้หมอน่ะระเบิดให้สิไข่หัวเก่าอยู่ตัวนี่กรรมการแม่นครับ
กินไม่ใหญ่เราก็กินเตะเราก็เรียกมันเตะมันเนี่ยก็สิมือหนักโอเคนี่บอกบอลเป็นมา
ฮะ
บอลอาร์ม
ไหน ฟุตบอลของอาร์มบ่นี่
อาร์มมันให้มาเด็
บ่
ที่ขอไปมันอาจจะไม่ให้
เขาบ่ได้พิมพ์ได้สูเตะกี่โมงครับอ้ายมันกลับกล้องจังไดวะ อ่ะ
เอาเรื่องอีกอย่างซื้อสเปรย์
ทากันแดดด้วยนะคะ มันจะดำอ๋อกูดำอยู่แล้ว สู้นั่นละซื้อมากกับแบ่งผู้อื่นเนี้ยบ่แม่นท่าให้แต่บักนก Yeah, this light
Online.
From TikTok 7,000 dot 600 เอามาส่งมาเลย สวัสดีฮะมง คือเต้แต่เช้าเลยครับถ่ายหนังเนาะ
มาครับ
เต้จริงอะตอนแรงคุณ
รอพี่ๆทีมร้อยเอ็ดส่วนทีมท่าแรกเราเดี๋ยวเราแต่งตัวเสร็จแล้วออกมาตรงซุ้มมาน้องทีมสำรองกันหน่อย
เงียบๆหน่อยกูรำคาญ
พูดคุยรายละเอียดของวันนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมารวมกันหน่อย
เขามาเบิ่งเอาซะแตกเลยอีห่า เอานี่ด่าเขานี่ กูไล่อยู่ดีๆบอกกูว่าเงียบๆหน่อยกูรำคาญมันว่ะ
โอ้สิไปยากอีหยังก็กดอันนี้แหม
กดออก
บ่แม่นกดรายงานแหม
กด
มาเรียกรวมเลยตั้งแต่ต่างชาติเรียกรวม
อ่ะสำนี้ละสีท้ายแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาให้กูจะเอาไปซื้อเบียร์กินแค่นี้แหละไม่มีประโยชน์หรอกคนอย่างกูนะรักทุกคนเลิฟๆ